ครับผมก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน d ิวที่เจมครับคอลแลบกับอาสว่านะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจจริงๆที่ได้มาเจอทุกคนได้มาร่วมงานงานนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับแม่อันนี้ไม่ได้ร่วมเดินแบบครับมานั่งซตติ้งกัได้ครับ จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอยู่แล้วครับก็รู้สึกดีใจนะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งได้มาใส่เครื่องประดับสวยๆแล้วก็่อนค่าจะมีมูลค่ามากๆก็จะไปไหนก็ค่าจะระวังมากครับตอนนี้เซียวๆอยู่เหมือนกัน <c oughs> ตั้เล็งไว้ว่ารอเผลอๆจะขโมยอยู่สองสามอัน <c oughs> <c oughs> ไม่ใช่ก็ดูๆอยู่ครับสวยๆว,ยวยันเลยก็อยากให้ทุกคนมาร่วมชมร่วมดูด้วยกันนะครับว่าผลงานนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ก็ถ้าใครอยาก <c oughs> ใส่สร้อยเท่ๆอย่างผมมีแอสเซซอรี่เยอะมากไม่ใช่แค่สร้อยมีทั้งแหวนทุกแค่ประดับทุกอย่างเลยนะครับก็เชินที่นี่เลยนะครับ <c oughs> ที่เจมนะครับผมถามถึงร็วันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับปีนี้ก็อบอ,อุ่นนะครับปีนี้ก็แฟนคลับทุกคนก็เวยพรเยอะมากแล้วก็มีพี่ๆ <c oughs> ท,ทีมงานที่ถา่ายละครด้วยกันที่ว่าจะเป็นพี่สันพี่แอฟอะไรเงี้ยมาร่วมยินดีวันนั้นด้วยกันเวยพรพอนเกิดก็แฮปปี้ครับก็ขอบคุณสำหรับครับเวยพรทุกคนนะครับสำหรับแฟนคลับทุกคนที่เวยพรให้ขอให้ทยพอนใหบ ก็มีเซอร์ไพรส์สสครับตื่นเต้นมากๆากงวันนั้นมันมันเกิดก็ทํางานพอดีด้วยอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็เป็นวันเกิดที่มีความทรงจําที่ดีกว่าวันหนึ่งครับได้ทั้งทำงานด้วยเนวันเกิดของตัวเองด้วยแล้วก็ได้ผลงานที่ดีด้วยวันนั้นเป็นซีนที่ดีหลายๆซีนที่เกิดขึ้นในวันนั้นด้วย แว,ว่าปีนถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับเราถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วก็มีผลงานรออยู่ด้วยที่กำลังจะใกล้ออนแอร์ด้วยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีปูทางอย่เรื่อยๆให้เราเดินขึ้นไปสูงขึ้นกว่าเดิมครับอย่างมีน,นิเราไม่ได้มีเลยอะ่ะของฝันตัวเองก็อยากให้แบบทุกคนดูละครเราเยอะๆดีกว่าเนี่ยของฝันเราแค่นั้นเลยจริงๆอยากให้ทุกคนสนุกกับผลงานที่เราทำราะไม่ใช่แค่เราคนเดียวมีทีมงานของเราด้วยมีเพื่อนๆักแสดงของเราหลายๆคนที่ตั้งใจทำ งานเช่นกันยังเปิดยังเปิดตืนเต้นมากเลยอาหารก็ทุกคนไม่ท้อมนอีกะไรกันไอัดพูดถละครต่ออะไรกันบ้างก็ตอนนี้ละครก็เข้มข้นมากครับใกล้จะหายใกล้จะจบแล้วก็สำหรับสองข้ามสมรสนะครับทุกคนก็จะได้ติดตามผลงานของผมเร็วๆนี้ก็มีนักแสดงมากมายเลยครับอยากให้กคนติดตามด้วยนะครับ ก็รับบทเป็นทนายครั้งแรกแล้วก็เจอกับพี่ชาคริสเจอกับพี่แอบเจอกับหลายๆคนที่มากฝีมือมากๆก็ต้องทํากันบ้านอย่างดีก็พยายามไม่เป็นตัวถ่วงพยายามสร้างสรรค์แล้วก็ให้ทุกคนสนุกกับสิ่งที่เรากระโดดเข้ามาในโลกของสงครามสมรู้ให้มากที่สุดครับเรื่องปรับตัวอะไรยางคับโอ้ยปรับตัวได้แล้วครับตอนนี้ปรับตัวแล้วก็การถ่ายก็ค่อนข้างจะดําเนินการไปด้วยดีแล้วก็เร็วแล้วก็มีคุณภาพแน่นอนครับกับเรื่องนี้เราถึงเป็นขนาด ก็ตื่นเต้นนะครับเป็นบทที่ท้าทายมากจริงๆเลยอันนี้เราทํากันบ้านเยอะมากทุกครั้งที่เวลาจะไปเล่นเป็นบททนายที่ขึ้นไปในศาลเนี่ยเราทํากันบ้านนานมากๆด้วยคาบทของการเป็นทนายด้วยการว่าความด้วยการสังคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะยากครับแต่ว่าก็ทําเต็มที่ละครับเต็มที่ที่สุดละครับมากมาในชีวิตนี้ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้กินที่สุดแล้วสําหรับในชีวิตนี้ของการเล่นละครครับได้มานเหมอนพี่แอ๊ด้วย เปีแบบ้ยแบเปรีแ้ยบบน่ารักมากๆครับแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีกันซึ่งกันและกันครับมีอะไรก็คอยถามกันคอยส่งกําลังใจให้กันเวลาเล่นถึงว่าเราจะไม่ได้เข้าฉากด้วยกันแต่ว่าถ้ามีซีนยากๆอะไรเงี้ยเราจะส่งกําลังใจให้กันสู้ๆนะอะไรเงี้ยส่งกำลังใจให้กันเสมอครับแรกๆก็เกรงครับก็เกรงในความสวยของพี่เขาเกรงในความเป็นนางฟ้าเนอะเวลาทําอะไรเราก็ต้องระมัดระวังตัวมันถ้าจะมากกว่าเดิมไม่เ,เหมือนกับอยู่กับเพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ย ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบลวครับเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ใกล้จะได้ดูทุกคนใกล้จะได้ดูเต็มที่แล้วครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเรื่องนี้รับรองครับสนุกแน่นอนครับนอกจากแบบเหมือนแบบราม่าครอบครัวนิดนึงเหมนกัจะได้เห็นอะไรในนี้จริงๆได้เห็นความกุ๊กกิ๊กไมีอยู่แล้วมีกุกกิ๊กแล้วแล้วผมเป็นได้เห็นความเป็นพ่อของผมแล้วกันอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้เห็นความเป็นเหมือนต้นไม้ที่คอยป้องกัน ให้นกตัวนี้ไม่โดนทำลายดีกว่าเราเป็นคอยดูแลต้นไม้ต้นนี้ให้สวยงามจเจริญงอกงามแบบแข็งแรงดีกว่าเรียกแบบนั้นดีกว่าขับร้านกุ้งี้กับพี่แอมเป็นยังไงบ้างคะเปิดไหมเคยนะครับก็มีเขินเป็นธรรมดาอะไรอย่างนี้ก็เวลาจะโดนตรงโดนตัวอะไรอย่างนี้ยเราก็แบบก็นะครับพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เขาหน้าทนูถนอมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้สึกว่าแบบต้องแบบขอโทษนะครับอะไรอย่างเงี้ยโดนตรงโดนตัวนิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าขับไปได้ดีเนาะขับไปได้วยดีครับแล้วก็ดีมากๆด้วย เชื่อว่าด,ดีมากๆสําหรับทุกสิส่งตลอดเวลาเทาอยู่แล้วครับคือทุกครั้งที่เรามีการถ่ายละครในคิวละครผมก็จะให้ละครก่อนทุกอย่างละครมาอันดับหนึ่งก่อนเลยครับได,ด,ดแน่นอนครับต้องฝากแฟนๆด้วยนะครับสาหรับสงครามสมรสจะได้ดูในเร็วๆนี้แน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็ฝากสงครามสมรสทางหน้าจอช่องวันสามสบิบเอ็ดไน,นะครับ Thank <laughs> <laughs> you.